สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พามาเข้าป่าเก็บผักหวานป่ากันค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากติดงานแล้วก็ติดภารกิจอะไรหลายๆอย่างเลยล่ะค่ะ นั่นนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นผักหวานป่านะคะผักหวานป่าธรรมชาติค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ พายุฤดูร้อนเข้า ก็ทำให้ชุ่มฉ่ำไปได้ค่ะ ยุงก็เยอะด้วยค่ะ ผักหวานป่าที่คนชาวบ้านเก็บขายนะคะ ณ ตอนนี้จะอยู่ที่กิโลละ หกสิบ บาทถึง แปดสิบ บาทนะคะ อันนี้จะเก็บเอาไปกินนะคะยอดสดๆ ผักหวานป่านี่เก็บขายมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆกิโลละ สิบห้า บาทเองค่ะ คือผักหวานที่เพิ่งออกใหม่ๆกิโลละ สิบห้า บาทนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือขึ้นมาเกือบๆร้อยได้แล้วค่ะ ตอนเด็กๆ ปสอง ปสาม นะคะ เก็บขายได้วันหนึ่งได้กิโลหนึ่ง ได้ สิบห้า บาทนะคะ ยอดเริ่มที่จะยาวแล้วนะคะ จริงๆคือถ้าจะเก็บเอาไปแกงกินนะคะ ก็นี่ค่ะ ยอดประมาณนี้จะกำลังดีเลยนะคะ เดี๋ยว โอ๊ยมันซูมไม่ค่อยชัด เนี่ยค่ะ ยอด ยอดประมาณนี้ ไม่ต้องเด็ดเลยนะคะ เอาใส่หม้อแกงได้เลย ทำได้หลายเมนูนะคะ ผักหวานก็แกงส้มก็ได้นะคะ ผัดน้ำมันหอย แล้วก็เอาไปอะไรแกงอ่อมอีสานนะคะ แต่ส่วนมากจะชอบกินเอาไปแกงส้มมากกว่านะคะแล้วก็นี่นะคะเป็นฤดูกาลของกล้วยไม้ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็น อุ้ยลื่น กล้วยไม้เอื้องหนวดพราหมณ์นะคะ ดอกจะเล็กๆ แต่ว่ากลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆ บริเวณแถวนี้จะมีเยอะอยู่นะคะ กล้วยไม้เอื้องหนวดพราหมณ์ อันนี้กำลังตุมๆ ส่วนอันนี้จะเป็น น่าจะเป็น เอื้องหางกระรอกนะคะ สังเกตว่ากำลังกำลังจะ กำลังจะมีดอก ทางจะค่อนข้างลื่นนิดนึง และแล้วเราก็ เจอเห็ดตะไคร้นะคะ เห็ดตะไคร้นอกฤดูกาลนะคะ เนื่องจากว่าอากาศ ร้อนจัดนะคะ แล้วฝนก็ตก ก็เลยมี เห็ดตะไคร้นอกฤดูกาลมาให้เก็บ ก็เก็บไปเลยแล้วกัน ถ้าต้นไหนที่ไม่ค่อยมีใครมาเก็บนะคะ คือยอดอ่อนเขาจะไม่ค่อยแตกนะคะ คือต้นนี้ คือจะแตกน้อยมาก เพราะว่าไม่ค่อยมีคนขึ้นมาเก็บอะค่ะ อืม อันนี้ก็ ยอดเริ่มที่จะ ยาวหมดแล้วค่ะ แล้วก็มาเจอต้นนี้นะคะ ต้นนี้ออก ออกเม็ดแล้วค่ะ จริงๆคือเม็ดก็กินได้นะคะ เม็ดอ่อนๆ แต่อันนี้ เริ่มที่จะแก่แล้วนะคะ รสชาติเขาก็จะออกมันๆ ถ้าเกิดว่าเขาร่วงเองตามธรรมชาตินะคะ คือ โอกาสที่จะ เกิดรอดเป็นต้นใหม่นะคะ แทบจะ ไม่มีเลย เพราะว่า ต้องเอาไปเพาะอะค่ะ เพราะว่าเคย เคยเห็นที่เขาร่วง ก็ไม่งอกนะคะ จริงๆเป็นดอกก็กินได้นะคะ ดอกจะอร่อยกว่า ตัวที่เป็นเม็ดด้วยค่ะ เพราะว่าอย่างที่เป็นเม็ดคือถ้าใครที่ไม่เคยกินนะคะ จะออกแนว คลื่นไส้อะค่ะ แต่ถ้าเป็นลูกที่สุกแล้วนี่ กินไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ระหว่างทางกลับเราก็มาเจอ ว่านจุงนางค่ะ ว่านจุงนางอันนี้ เอ่อ กำลังออกดอกตูมๆนะคะ ว่านจุงนางในแถบนี้จะเป็นสีขาวค่ะ สีขาวอย่างเดียวเลย นะคะ อันนี้เป็น กล้วยไม้ดินนะคะ แต่ถ้าในทางสายมู ก็คงจะเป็นแบบว่านมหาเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้พอฝนตกเขาก็เริ่มที่จะแตกใบอ่อนแล้วก็ออกดอกนะคะ อันนี้จะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ นี่นะคะ วันนี้ได้มาทั้งผักหวานแล้วก็เห็ดตะไคร้นะคะ กับข้าวหนึ่งมื้อของวันนี้นะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ น้ำมันแพง สินค้าขึ้นราคานะคะ อะไรที่พอจะประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะ เมื่อเช้าเติมน้ำมันมานะคะ ลิตรละ สี่สิบแปด บาท เบนซิน ก็ อีกนิดนึงก็คิดว่าน่าจะถึงลิตรละ ห้าสิบ แล้วนะคะ ก็โชคดีนะคะ ที่อยู่ตามชนบทก็ พอที่จะเก็บผักเก็บหญ้ากินไปได้นะคะ เอาละค่ะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำงานนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ